ប្រตูลูกนี้
ใกล้แล้วใกล้แล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ผู้รักษาประตูจาก โนนแดงก็รับบอลเอาไว้ได้
เขาไปตัวเขาไปตัว
ลูกนี้หลุดออกเส้นข้างไปครับ ทั้งคู่นี่ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ยังศูนย์อยู่ในครึ่งเวลาแรก ตาเพชรพยายามที่จะนำ บอลขึ้นไป ยิงให้ได้เช่นกันแต่ก็ถูกทางด้านโนนแดงสกัดเอาไว้
มันมาไปแล้วเรามันเศร้าไปหรอ นี่หามันอยู่นี่ อาวุธมันตั้งรับได้แล้วบัดนี้เอาตั้งรับได้แล้วตั้งรับได้แล้ว เออ
ลูกนี้ออกเส้นข้างสนามไป
ไอ้มันเสมอเลยลูกโทษเลย โทษมือไหนมือนี้มันทิ้งไม่โทษ เอามาพี่มาพี่มาพี่
มาเข้าเท้าของทางด้านโนนแดงยังเย็น เข้าเท้าของ ศรีสง่าโยนยาวไปทางด้านตาเพชร ไปที่หน้าประตูลูกนี้ข้ามคานไป โอ้โหซื้อโมซื้อฟอร์มตัว ไปทางด้าน อยู่กลางสนามอยู่ ยังโมสกันกันทั้งสองทีม เอาเท้าของโนนแดงด้วยอัตพล ลูกนี้ล้มลงไป ลูกอยู่กลางสนามอยู่ ไป
ยังยังมีการมาเถียงอีกนะแฮนตรงไหนบอกเห็นตั้ง
มาลูกนี้หลุดออกเส้นหลังประตูไป
ไหนแฮนแฮนตรงไหนอีกว่ะหัวเขาเห็นก็ตั้งห้าตาเถียงอยู่นะ
ให้แบ็กจากตาเพชรนี่โยนยาวขึ้นไป
แฮนตรงไหน
ทางด้านโนนแดงตัดไว้ทางกลางสนามแต่ก็ถูกทางด้านตาเพชร ไปทางด้านปีกขวาของ โนนแดง หลบพอดีทางด้านตาเพชรวิ่งจีเลยทีเดียว มาตรงนี้ทางด้านตาเพชรเห็นท่าไปแล้วตัดบอลออกข้าง ตาเพชรสามทางกลางสนาม ทางด้าน สิทธิพร ลูกนี้ติดทางด้าน ไปที่หน้าประตูของทางด้าน โนนแดงครับลูกนี้ข้ามคานออกไป มาอย่างกลางสนาม เพชร รับบอลเอาไว้ได้ โดยนิรันดร์
คนคนคน
ปีกซ้ายของโนนแดงสกัดเอาไว้แต่ว่าถูกทางด้านตาเพชรตัดบอลขึ้นไป ลูกนี้หลุดออกเส้นข้างสนามไป ทั้งคู่ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ยังศูนย์อยู่ในครึ่งเวลาแรก
ดี ดูหลังดูหลัง
เพชรมาทางด้านปีกซ้าย
เย็นเย็นเย็น
เลี้ยงยาวขึ้นไป
เอาแล้วเอาแล้ว
ลูกนี้หลุดออกเส้นข้างสนามไป ให้ทางด้านโนนแดงเป็นฝ่ายทุ่ม
เฮ้ย
ลูกนี้ไปทางด้าน ขีดของโนนแดง โดยเบอร์สี่นิรันดร์ โยนยาวออกข้างไปนะครับทางด้านตาเพชร
แล้วโอ้ยดูหลังเลยป่ะ
ลูกนี้หลุดออกข้างไปนะครับ
ลงลงลง
ให้ทางด้านตาเพชรทุ่มขึ้นไป ตาเพชรสาดไปที่หน้าประตูลูกนี้หลุดออกมายังหลบไปได้ทางด้านโนนแดงโนนแดงตัดบอลไปทางด้านปีกซ้าย ลูกนี้หลุดออกเส้นข้างไปให้ตาเพชรเป็นฝ่ายทุ่มขึ้นไป
เฮ้ยปล่อยได้ไงวะ
เข้าไปแล้วนะครับ ทางด้านตาเพชร
กรรมการเสิร์ฟด้วย
โนนแดงโยนไปที่หน้าประตูของ ตาเพชรผู้รักษาประตูก็รับบอลเอาไว้ได้
เสียเงินเยอะแต่ไม่มีคุณภาพ
เอา
ตาเพชรก็หนุนบอลขึ้นไป ในขีดของโนนแดงขึ้นหลังมา ลูกนี้ออกข้างไปให้ทางด้านตาเพชรทุ่มขึ้นไป ลูกนี้ทางด้านตาเพชรยังได้อยู่ ไปที่หน้าประตูของ โนนแดงครับลูกฉลับไปทางด้านทิศใต้ มาลูกนี้พลาดไป ตาเพชรก็สาดบอลไปทางด้านที่หน้าประตูเหมือนกัน โนนแดงมาทางด้านปีกซ้ายปีกขวา ลูกนี้หลุดออกเส้นข้างไป ตาเพชรทุ่มขึ้นมา มาอย่างกลางสนาม ไปทางด้านปีกซ้ายของตาเพชร มาในเขตของ มาลูกนี้ชนพังถลายออกมา โนนแดงก็สาดมาครึ่งสนามนี่ ยังได้อยู่ทางด้านโนนแดง ไปทางด้านปีกขวา โดยตาเพชรหลบไปทางด้านโนนแดง ผู้เล่นจาก โนนแดงล้มลงไป ทางด้าน สุทธิพรตัดบอลเอาไว้ หลบไปทางด้านโนนแดงทางด้านตาเพชรเนี่ยมาทางด้าน ปีกซ้ายนี่ออกข้างไป
เราได้เราได้ บอลทัดบอลทัด ดีดีไปไป
เพชรสกัดบอลไปทางด้านปีกซ้าย ในเขตของโนนแดง ไป กลางสนามโดยเบอร์สิบเก้าจากตาเพชรยังได้อยู่ หลบไปทางด้านโนนแดงให้ทางด้านปีกซ้าย ไปที่หน้าประตูลูกนี้ โอ้ย ผู้เล่นจากตาเพชรตัดบอลไป ลูกออกข้างไปนะครับ ให้แบ็คของนุ่นแดงเป็นฝ่ายโยนขึ้นไป ส่วนนุ่นแดงนี่ก็ยังทำประตูไม่ได้ยังศูนย์อยู่ในครึ่งเวลาแรก ส่วนตะเพชรนี่นำไปก่อนแล้วหนึ่งศูนย์
แป๊บมัน เอาเฉยพี่
ให้ตาเพชรได้โยนขึ้นไปในขีดกลางสนาม นุ่นแดงหนุนขึ้นไปทางด้านปีกขวาลูกนี้หลุดออกข้างไป ไปทางด้าน ปีกซ้าย โนนแดงโยนมากลางสนาม โดยไปทางด้านปีกขวาวิ่งกี่เลยทีเดียว ลูกนี้หลุดออกเส้นหลังประตูไป ตาเพชรก็หนุนบอลมากลางสนามแต่ก็ถูกตาเพชรก็ตัดโนนแดงตัดเอาไว้ ไปยังแม่ลูกนี้ทางด้านวัชราตาเพชรตัดบอลเอาไว้ ไปที่หน้าประตูของ ทางด้านโนนแดงสาดไปที่หน้า ข้ามคานออกไปนะครับไม่ตรงกรอบ ให้ทางด้านผู้รักษาประตูจากตาเพชร โยนมาติดทางด้าน ผู้เล่นของนุ่นแดงหลบผู้เล่นตาเพชรอยู่ โนนแดงทุ่มขึ้นไป ลูกนี้ทางด้านตาเพชรก็ตัดบอลออกข้างไป ไม่ลงที่ทางด้านวัชราจาก ตาเพชรสาดยาวมาทางด้านปีกซ้ายออกทุ่มข้างไป
หนึ่งศูนย์นะครับ ทีมตาเพชรกับทีมบ้านโนนแดงนะครับ
อยู่อยู่กลางสนามผู้เล่นจากตาเพชรพาบอลไป โดยเบอร์สี่
ตาเพชรเสื้อสีขาวนะครับโนนแดงสีฟ้านะครับ
ผู้เล่นจากตาเพชรสาดบอลไปทางด้านปีกขวา แต่ก็มีผู้เล่นทางด้านตาเพชรเข้าไปสกัดสาดบอลมา ให้ทางด้านเสียนัน จากตาเพชร หลบผู้เล่นทางด้านโนนแดง คืนหลังมา ลูกนี้ออกข้างไปนะครับ เวลาแรก
สองสองศูนย์นะครับ ตาเพชรนำนะครับ ตาเพชรนำ
ให้ทางด้าน
โนนแดงศูนย์
โนนแดงเป็นฝ่ายเล่นลูกก่อนนะครับเนื่องจากว่าเสียประตูไปแล้วสองประตูต่อ
ศูนย์
ให้กับทางด้านตาเพชรไปสองศูนย์ในครึ่งเวลาแรก ให้เข้าเท้าของ ลูกนี้หลุดออกข้างไปนะครับให้โนนแดงเป็นฝ่ายทุ่มขึ้นไป ไปชนะประตูลูกนี้ ผู้รักษาประตูก็ ให้ทางด้านตาเพชรเป็นฝ่ายทุ่มขึ้นไป มาจากกลางสนาม ทางด้านโนนแดงเห็นท่าไม่ดีก็ตัดบอลออกไปนะครับโดยสิทธิพร
พรพร ลงช่วยเขาหน่อยว่ายน้ำขึ้นแล้ว
ตาเพชร ทุ่มเข้าไปที่หน้าประตู โนนแดงสกัดออกมา มาทางด้านปีกซ้ายของโนนแดง ผู้เล่นจากตาเพชรโดยวัชระก็ตัดบอลออกข้างไป ตาเพชรเห็นท่าไม่ดีก็ตัดบอลออกข้างเช่นกัน ว่าลูกนี้ข้ามข้างไปนะครับ เป็นการ เตะเล็กจากทีมของ ตาเพชร อยู่ในเขตของโนนแดงอยู่ แต่ก็มีผู้เล่นทางตาเพชรเข้าไปสกัด ให้ทางด้านโนนแดงโยนขึ้นไป ให้ทางด้านโนนแดง ได้โยนขึ้นใหม่นะครับ
ทุ่มทุ่มมาทุ่มมาทุ่ม
ลูกนี้หลุดออกข้างไป
โอ้ถ้าที่ไล่อะไรเจ้าทุก
ลูกนี้ออกข้างไป
ทุ่มทุ่มมาทุ่มมาทุ่ม
ลูกนี้หลุดออกเส้น หลังประตูไปครับให้ทางด้านตาเพชรเอาลูกมาตั้งแล้วก็จะโยนขึ้นไป ไปทางด้านปีกซ้าย ผ่านผู้เล่นทางด้านโนนแดง ให้ทางด้านโนนแดงก็โยนขึ้นเปล่าขึ้นไป แต่ก็ถูกตาเพชรสกัดเอาไว้ ลูกนี้หลุดไป หลบผู้เล่นทางด้านตาเพชร ยังไม่ได้จังหวะลูกนี้ ทางด้าน หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก
ขอบคุณครับที่รับชมช่องนักพัฒน์ชาแนลครับ